สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดกบนะครับผม กะมื้อนี้ผมว่าสิมาหาเลาะใส่นำนา คามีหม่องปลาคงปลาขอนพอได้ปักเบ็ด มื้อนี้เอาเบ็ดแบบปักหลักนะครับผม กะผมสิใส่ลงไปนาเจ้าของพุ้นละ ใส่ไปนำทาง ก็แวะขุดไส้เดือนก่อนครับ นี่ครับผม หมายนาข้าวที่เพิ่นบ่เฮ็ดนานะครับผม ก็สิมาขุดไส้เดือนหมายนี่ล่ะ นี่พี่น้องถามว่าขุดไส้เดือนนำจั่งใดครับช่วงนี้ นี่แหละครับผม ไฮ่นาที่บ่มีน้ำบ่มีข้าว <laughs> มีแต่หญ้า ปกติผมขุดนำหมู่นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวขุดเหยื่อให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม ไปครับผม ลุยกันครับ ไปครับ โอ้ย ครับพี่น้อง ไส้เดือน นี่ครับผม เก็บไปสี่ตัว ห้าตัว ครับ นี่ครับพี่น้อง ขุดมาสักพักหนึ่ง เหยื่อเฮานะ พอแล้ว เอาครับผม หาหมายใส่กันครับบัดนี้ นี่ครับผม น้ำขอน แต่ว่าบ่มีปลา <laughs> ขอนยังอยู่แจซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิใส่ มีกบบ่ เอาไส้เดือนโตใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้อง ใส่ เรียบร้อยครับ นี่เป็นหนึ่งจุดครับผม จุดที่เราใส่ น้ำข้นๆ น้ำข้นๆ แต่ว่าบ่มีปลา <laughs> เอ้ย ฮ้อนคักแท้พี่น้อง กลางเว็นนี่ฮ้อนสุดๆ ไปเลย สูตรนี้เต็งสายไว้นำครับ นี่ เออ แดดมาฮ้อนเลยพี่น้อง เออ แดดร้อนมากเลย ฮ้อนบ่หนาว <laughs> ครับ โอ้ย ผมจะเต็งสายมันไว้นำนะครับ ไส้เดือนจั่งบ่ไปทั่ว นี่ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเลาะใส่ไปเรื่อยนะครับ นำหมู่นี่แหละ อากาศมันเป็นคือจั่งหนาวเลย แต่มันฮ้อนแฮงนะครับพี่น้อง แดดฮ้อนแฮง เดี๋ยวผมเลาะใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ จั่งถ่ามาลุ้นผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับผม อากาศดีๆ ครับ เช้านี้ พาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งเบ็ดกบนำกันครับผม ไปครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดครับ สิได้ตนได้โตบ่ครับ อากาศดีครับพี่น้องเช้านี้ มีกบมีแต้มบ่ล่ะ เข้าหกหก น้ำแห้งนี่เบิดพี่น้องเอ้ย หลังนี่ บ่มีกบมาพ้อเลย เงียบกริบครับ น้ำแห้งนี่ปลา ไส้เดือนยังครับผม กอข้าวหนานี่ ปลา เอ้ย กบบ่ค่อยกล้าลงไปหากินปานใด พี่น้อง หลังนี้มีกบนะครับผม หลังนี้มีกบครับ นั่น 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 โอ้ ตัวสวยอยู่ครับ นี่ ตัวสวยอยู่พี่น้อง โอ้ กบตัวงามเลยครับ อบๆ เลย เก็บครับ แต้มแรกมาแล้ว สวยสวย หลังนี้ นี่ก็น่าจะเงียบนะ บ่มีฮอยเลย โอ้ พี่น้อง จุ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้โห นี่ครับผม โอ้โห ยักษ์ใหญ่ครับพี่น้อง ยักษ์ใหญ่ ตัวนี้อ้วนตุ๊บเลย ไป อ๋อ ตรงเข้าตา เอ้ย ยุงหลาย ยุงหลาย โอ้ย น้ำทันได้แห้งปานใดพี่น้อง กบทันได้ถอน โอ้ เข้าออกรวง ใกล้จะพอเกี่ยวแล้ว เอ้ย หลังนี้ก็เงียบครับ บ่มีฮอยกินเลยตัวนี้ <coughs> ยุงหลาย หลังนี้คือบ่มีฮอยกินเลยพี่น้อง <laughs> เสียงหยัง เสียงสมุน โอ้ เสียงสมุนนี่ การเสียงกบเต้นหาทั้ง <laughs> ฮะ หาใช่ละ ไป ยามเบ็ดต่อเฮา หมูป่ามันจะใส่บุญเพิ่น ยินแต่เสียงขากขากคุกขาก แต่มีกบเห็นไหม บ่มี โอ้ หลังนี้ถืกครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห แต้มงามๆ ครับ ตัวนี้ ว้า ยุงหลาย ยุงหลาย โอ้ อีกแล้วพี่น้อง จุดจุด ถูถู ถูถูถู กบตัวงามเลยพี่น้อง กบตัวงามขนาดครับ แต้มที่สี่แล้วพี่น้อง มีแต่กบโตไข่ๆ อยู่เลย สวยๆ มันอยู่ขอบสระเลยตัวนี้ ได้ยินเสียงกบค่ะ โอ้โห นี่พี่น้อง งูอิหยังเหรอ มันกัดกบผมนะ ฝังเขี้ยวเลย เต็มเขี้ยวเลย นี่ครับผม เต็มเขี้ยวเลยนะ โอ้ย กบตัวใหญ่เลยครับ โอ้ บ่ยอมปล่อยอีก โอ้ย ไปดิ บ่ยอม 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 ไม้น้อยไป นี่ โอ้โห กบผม งูหยังบ่ฮู้นะพี่น้อง โอ้ย กบตัวนี้ยังใหญ่ โอ้โห อย่างใหญ่ครับ เบิ่งครับ โอ้ งูกัด โอ้โห มันกินกันเป็นทอดๆ ตัวนี้พี่น้อง นี่ นี่ มีปลาค่อน้อยมานำ มันถืกงูกัด ผมบ่แน่ใจว่างูตัวนี้มีพิษบ่นะ ผมจะปล่อยกบตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ก็เสียดายอยู่ เดี๋ยว นี่ครับผม มันมีปลาค่อน้อยมานำ กบมากินต่อ เอา เดี๋ยวใจเย็นดิ อ่ะ ปล่อยเข้าไป จะรอดปะล่ะ ไปเด้อ มันนำมากินอีกเด้อ ไปแล้ว เดี๋ยวเอาไปปล่อยหม่องใหม่พี่น้อง หม่องนี้อันตราย มันใกล้งูเกินไป นี่ครับ ให้เขาพักฟื้นซะก่อน ผมบ่แน่ใจว่างูหยังกัดเขา เห็นแต่หัวงูตัวใหญ่แน่ง โอ้ย หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ก็เจอ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ของใหญ่อีกแล้ว พันขานำครับตัวนี้ โอ้ย สวยจัด อย่าฮ้องเนี่ย <laughs> งูมาอีกเด้อเนี่ย โอ้ เลาะป่านี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าต้องระวัง ต้องระวังพวกงูนะครับ โอ้ แดดออกเร็ว <laughs> แดดออกเร็ว ไต่ลี เบิ่งเทิงลีครับ เบิ่งเทิงลี หลังสุดท้ายแล้วเด้ครับ หลังนั้นคือเป็นแนวนั้น เฮ้ย มีเต้นอยู่นี่แม่นยัง ทางนั้นน่ะ มีกบอยู่ในนี่พี่น้อง นี่ กบอยู่ในแม่นยัง แต่ว่าเฮาเบิ่งตัวนี้ก่อน เฮาเบิ่งตัวนี้ก่อน นี่ก็มีกบ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว มีกบนะครับ นี่ครับ กบอยู่ในนี่ นี่ล่ะ โอ้โห หมานนี่ดีครับ เขานี่แผ่นยางนำ หนักแฮง ปึ๊บ มีอีกบ่ ตัวอะไร มีตัว ปูครับ ปูเอาตัวเดียว มีปลาค่อน้อย เอาไป ตัวเดียวครับ พอกระเทิน เอ้ย กบพร้อมมื้อนี้ มาอีกแล้ว นะครับ พี่น้องมาสรุปผลงานกันครับผม นี่ครับ มากับสมุน <laughs> ผลงานเฮามีสมุนนำ นี่ สี่สมุน นี่ครับ กบ เบ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งกบเด้อ เบิ่งครับ เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโต เจ็ดโต จริงๆ ก็ตัวหนึ่งใหญ่ๆ อยู่เลยครับ งูกินมัน <laughs> ปล่อยมันแหละ ขามันยัง นี่ครับผม กบมันหมานครับ เออ พี่น้องนี่ครับ ใหญ่ๆ โอ้โห โอ้โห เป็นโลอยู่ครับพี่น้อง มา โอ้ ได้หลาย กบ จริงๆ ก็กบมันตัวใหญ่นะครับผม เจ็ดแปดตัวนี่ก็แบบหนักอึ้งตึงแล้ว ก็นะครับ มื้อนี้พามาหาใส่เบ็ดนำท่งไฮ่ท่งนาแล้วครับผมนี่ เอามาไฮ่มานาเนาะ พี่น้องก็มา เขาเอิ้นปักเบ็ดนำ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ